นี่คือผลสำเร็จจากการพัฒนาที่สร้างความสมดุล ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นสถานที่ศึกษา ทดลอง วิจัย ของการพัฒนาด้านต่างๆ กระจายอยู่ หก แห่งทั่วทุกภูมิภาค ซึ่งสอดคล้องกับสภาพพื้นที่ในแต่ละแห่ง
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ ก็เป็นศูนย์ศึกษาแห่งแรกนะคะใน หก ศูนย์ศึกษาทั่วประเทศไทยนะคะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนี่ยทรงมีพระดำริให้ตั้งศูนย์ศึกษาแห่งนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อทำการศึกษาทดลองวิจัย แล้วก็ค้นคว้าหาแนวทางในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของทรัพยากรดินนะคะ ทรัพยากรดินของเราที่นี่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของดินที่เป็นทรายจัดแล้วก็เสื่อมโทรมค่ะ ปลูกอะไรก็ไม่ได้ผลผลิตนะคะ พระองค์ท่านก็เลยตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นมาแล้วให้เราค้นหาวิธีการในการฟื้นฟูทรัพยากรดินที่เสื่อมโทรมแห่งนี้ขึ้นมาค่ะ วิธีการหลักๆของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนที่เราใช้ในเรื่องของการฟื้นฟูทรัพยากรดินทรายก็คือการเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไปให้กับดินนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปลูกป่านะคะ ฟื้นฟูป่าโดยการปลูกไม้ยืนต้นโตเร็วก่อนเป็นไม้เบิกนำหลังจากนั้นก็ปลูกไม้ป่าที่เป็นไม้เศรษฐกิจต่างๆนะคะ ขึ้นมาเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่
จากการพัฒนาที่สร้างแหล่งเรียนรู้ สู่การขยายผลการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ ขยายผลสู่หมู่บ้านรอบศูนย์ และยังขยายผลสู่เกษตรกร และนี่คือคุณค่าที่ให้เราเรียนรู้ เพื่อให้เราได้ใช้ปฏิบัติ
ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนเนี่ยหลังจากที่เรามีการฟื้นฟูป่าพัฒนาแหล่งน้ำแล้วเนี่ยเราก็มีการสาธิตในเรื่องของการปลูกพืชที่มีความหลากหลายค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยในพื้นที่ของศูนย์เนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเราก็มีการสาธิตในเรื่องของการทำประมงค่ะ ประมงในที่นี้เราก็จะเป็นประมงที่ใช้น้ำน้อยนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับลักษณะภูมิประเทศและภูมิสังคมของพื้นที่เขาหินซ้อนด้วยนะคะ ซึ่งซึ่งขาดแคลนน้ำนะคะ หลังจากที่เราขยายผลองค์ความรู้สู่เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่รอบศูนย์เนี่ยเราก็จะพบว่าเกษตรกรเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เขามีความสุขนะคะ มีการกลับมาของคนในครอบครัวที่ออกไปทำงานนอกพื้นที่ค่ะ ทำให้ชุมชนเข้มแข็งค่ะ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นต้นแบบของความสำเร็จของการพัฒนารอบด้าน ให้เรามีอยู่ ให้เรามีกิน ช่วยเหลือตนเองได้อย่างยั่งยืน